ตัวนี้จะจับมาเองเลย ดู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 มา ไอ้สัตว์หน้าเจาะหน้ากู
นี่เป็นไง
ไงครับ เออ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เอ้ยบินรอน้องด้วย เออ
ว่าไงหนู
<laughs> หวานเจี๊ยบตามให้ทันนะลูกเอ้ย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบประกบพี่ๆ <coughs> มันบินรอน้องนะเนี่ย บินแล้วก็ยก บินแล้วก็ยก รอหงษ์หยก
ฝึกตั้งแต่เล็กๆเลยครับ
ใช่ครับพี่ หวานเจี๊ยบลงแล้ว แป๊ด โอ้พี่เขาใส่หมวก มาเวน ต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆครับพี่ ใช่